สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ มาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเคย <coughs> ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้อง FC นะครับ โกรธจัดนะครับ FC นะ ตอนนี้บ้านแทบแตกนะครับ พี่น้องเนาะ <laughs> บ้านแทบแตกนะครับ พี่น้อง FC นะ แม่ก็ไม่เว้นนะครับ เดี๋ยวจะได้อ่องลองอ่องลองไปด้วยกันนะครับ <laughs> แม่มึงก็สิได้ไปนำพร้อมละ สิได้อ่องลองอ่องลองนั่นละ เอาคลิปเสียงกูมาเปิด เพิ่นว่าจังซี่ครับ พี่น้อง FC นะ หลายเอ้ย ตาย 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 <laughs> แม่ก็บ่เว้น สิได้อ่องลองอ่องลองไปนำกัน เพิ่นว่าเนาะ นี่นะครับ พี่น้อง FC เนาะ ก็ <coughs> เป็นประเด็นของวันนี้นะครับ พี่น้องเนาะ น่าจะเก็บกดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ พี่น้อง FC เนาะ ที่หมากไหลออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ ฟังเด้อไหลเอ้ยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวนะ เดี๋ยวแม่มึงจะได้อ่องลองอ่องลองไปด้วยกันนะ <laughs> ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ บ้านแทบแตกนะครับ พี่น้อง FC นะ ปะเริงเปิงปังกันแล้วนะครับ ตอนนี้มึงไม่ต้องมาเหยียบบ้านกู มึงไม่ต้องมาเฮือนกูนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ยตาย <laughs> มันเป็นจังไดล่ะหลายเอ้ยนะ แม่ก็บ่เว้นครับ แจ้งจับแม่อีก <laughs> โอ้โหย บันเทิงแหละครับ บัดคำเว้าน่ะนะ เดี๋ยวสิได้อ่องลองอ่องลองไปนำกันนั่นแหละ แม่มึงน่ะ เอาคลิปเสียงกูมาเปิดแหม โอ้ สิแจ้งจับแม่อีกแล้ว ตายแล้วหลายเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มึงสิได้ไปกับแม่มึงอะล่ะ นะ บัดว่า โอ้ ตาย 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 แม่เจ้าของก็บ่เว้น มันสิเมียนเมาอีกแล้วนะ ตอนนี้นะ <laughs> บ้านแทบแตกนะครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC เนาะ ก็จ่มอยู่ประจำ โอ้ ถ้ากูฮู้จักแบบนี้ กูบ่เบ่งออกมาซ้ำเนาะ ก็สิว่าจังซี่ล่ะครับ ตอนนี้ <laughs> มันสิเอาฮอดกูตัวนี้ ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงก็เข้าคุก เพิ่นว่า คุก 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 เพิ่นว่า พี่น้อง ย้ำเท่าใด คุก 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 <laughs> ย้ำเด้อครับผม FC นะ ขนาดแม่เจ้าของก็บ่เว้นครับ สูสิได้ไปอ่องลองอ่องลองกับแม่มึงหั่นล่ะ เพิ่นว่า <laughs> เอาข้อหาเอาคลิปเสียงกูมาเปิด จักแม่นไผละเด้อครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> อันนี้ก็เราก็มาเล่านิทานกันต่อนะครับ บ้านแทบแตกนะครับนะ นิทานในวันนี้นะครับ พูดเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงนะครับ พี่น้อง เราไม่ได้ไปพาดพิงใครใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ย้ำนะครับ นิทานเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิง <laughs> <laughs> บ้านแทบแตก โอ้ย อย่ามาเหยียบเฮือนกูเด้อ อย่ามาเด้อ กูเสียดายเด้ กูเสียดายเด้ เออ นะ เออ กูเสียดายได้ปลุดออกมาเด้ จะมาแจ้งจับกูอีกแล้ว <laughs> เออ แม่ก็บ่เว้น สูจะได้ไปอ่องลองอ่องลองกับแม่มึงหั่นล่ะ เออ แม่มึงเอาคลิปเสียงกูมาเปิด เออ มาเว้าใส่กู ก็สิได้ไปนำกันหั่นล่ะ เอา นะครับ พี่น้องก็พอฟังนะครับ พอฟังเรื่องนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ฟังเบิ่งเอาเด้อครับ แม่ก็บ่เว้นครับ สิได้ไปอ่องลองอ่องลองกับบักไหล เออ ลอยอ่องลองอ่องลอง <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> บ้านแทบแตกนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟซี มาลึงทึงทืดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นะ มึงอย่ามาเหยียบเฮือนกู มึงอย่ามานับเป็นลูกเป็นเต้ากับกู นะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้ย ตาย ตาย <laughs> สิแจ้งจับมันแม่ตัวผู้เจ้าบัดนี้ สูสิได้ไปนำกันนั่นน่ะ สูสิได้ไปฮ่องกงนำกันนั่นล่ะ บาดนี้ โอ้ย ตาย ตาย นะครับ ฮู้จักบ่ คุก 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 โอ้ย นะครับเนาะ กรรมเวร โอเวรกรรม โอเวรกรรม <laughs> โอ้ย พอเบิ่งพอฟังนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ พอฟังนะครับนะ เออ ตอนนี้ก็ โอ้ย นะครับเนาะ ดุเดือดนะครับ พี่น้องเอฟซี ไม่เคยหลับใหลนะ นิทานนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ เอฟซี <laughs> เออ นะครับ ออกมายำใหญ่นะครับ เมื่อเช้านี้เนาะ โกรธหนักนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ หน้าก่ำหน้าดำเข้านะครับนะ ไม่มียิ้ม ไม่มีหัวเราะเลย กูเอาจริง กูเอาจัง กูไม่ปล่อย เออ ไม่มีเงินมึงก็ติดคุกไป เออ มึงมีงัวมีควาย เออ มึงมีงัว <laughs> เออ งัวก็ถืกอยู่ มึงสิพอบ่ เอาเว้าแบบนี้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ มึงจะเข้าคุกติ บ่มีเงินก็เข้าคุก เขาว่า พี่น้องเอฟซีนั่นน่ะ เป็นได ก็เครียดแฮงตั๊ว บักไหลออกมาเว้าเมื่อคืนนี้มั้ง พี่น้องเอฟซีเนาะ เออ บักไหลออกมาเว้าเมื่อคืนนี้ว่าจั่งใดครับ พี่น้องเอฟซี มันต่างกันอย่างนั้นอย่างนี้ กับพี่สาวคนโต ดูครับ ผมอยากให้เอฟซีดู ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร โอ้ย มึงเอาชีวิตมึงลงทุนกับชีวิตมึงแท้เนาะไหลเอ้ยนะ เออ มึงลงทุนกับชีวิตมึง เอาชีวิตมึงมาเสี่ยงแท้เนาะ มึงอยากให้เอฟซีเห็นแท้เนาะไหลเอ้ยเนาะ แน่นอนพี่น้องเอฟซี <laughs> มึงเอาชีวิตมึงมาเสี่ยงกับคุกกับตารางเนาะหลายเอ้ย มึงก็พิสูจน์ พิสูจน์โพดนั่นน่ะ เออ นะ มันต่างกันกับพี่สาวคนโตมัน มันพูดน่ะนะ พี่น้องเอฟซี เออ นะ ผัดมาพิสูจน์กับคนนี้ ว้าย บ่ได้ครับ พี่น้องเอฟซี ไม่เกิน 2 วันครับ ถึงสถานีมับครับ พี่น้องเอฟซี มีที่ปรึกษาซะด้วย บาดนี้ เอามึงตายครับผม <laughs> มีที่ปรึกษาด้วย เมื่อวานนี้เขาก็โอนเงินให้แล้วพี่น้อง ไอ้ 60,000 บาทนะครับ พี่น้องเอฟซี เออ แต่ว่าไม่มีชื่อคนหัวโปกนะพี่น้องเอฟซี นิทานเรื่องนี้เนาะ แต่ไม่มีเลยนะครับ ทำไมใกล้กันแค่นี้ทำไมไม่จ้าง ทำไมพี่น้องเอฟซีเนาะ โอ้ ทำไมเป็นที่ปรึกษานี่ผมก็ไม่รู้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับ หน้าแตกหน้าแตนไปนะครับนะ หน้าแตกหน้าแตนไป คือมวยไม่ถึงหรือยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับเอฟซีเนาะ หรือไม่ไว้ใจฝีมือหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้จักนะพี่น้องเอฟซีนะ เป็นเพราะอะไร เหตุผลอะไรนะครับนะ ในตอนนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาแก้ตัวให้กันนะจ๊ะ เออ ออกมาแก้ตัวให้กันนะจ๊ะ เก้าอี้ก็มีของใครของมัน โต๊ะก็มีของไผของมัน บ่ได้ญาติบ่ได้ชิงกันครับพี่น้องเอฟซี เพิ่นว่าบ่ได้ญาติบ่ได้ชิงกันนะ เก้าอี้ก็ของใครของมันนะจ๊ะ เออ นะจ๊ะ เออ ทีมนั้นทีมนี้ อันนี้ก็ทีมปรึกษานะครับพี่น้องเอฟซีนะ โอ้ ตาย ตายนะครับพี่น้องเอฟซีนะ เก้าอี้ก็ของไผของมัน ก็อยู่ไผอยู่มัน นี่ล่ะครับพี่น้องเอฟซี <laughs> ก็เป็นหยังเขาเลยยังบ่จ้างพี่น้องเอฟซี <laughs> คือมวยบ่ถึงบ่ คือบ่จ้างมันแหน่ โอ้ย โอ้ยเนาะ มันก็อ่องลองอ่องลองมาหาฮอดเฮือนฮอดซานแหม โอ้ จักแม่นไผเนาะพี่น้องเอฟซี แต่อีดูแต่สงสารเนี่ยเนาะ หน้าแหกหน้ายับไปนะครับพี่น้องเนาะ โดนส้นตีนตอกหนังหน้านะครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย เออ ครับผม ย้านบ่ได้เฮ็ดก็มาฮอดเฮือนพี่น้องเอฟซี เออ เขาทำงานเป็นทีม เป็นกระบวนการ <laughs> เออ ทำงานเป็นทีมนะครับ เป็นระบบนะ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี เต็มระบบนะ หลายเอ้ย เบิ่งแน่ ทีมงานเขาได้ธรรมดาซะเมื่อไหร่ หลายเอ้ย เขาโฆษณาสรรพคุณให้ฟังนั่นน่ะ เนี่ย นิทานเรื่องนี้ก็ โอ้ย นะครับ ม่วนกึบกอบนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> เออ เขาก็มาเล่นใหญ่นะครับ เมื่อวานนี้เนาะ โอ้ย คนใกล้ๆ ทำไมไม่จ้างเนาะ พี่น้องเอฟซีเนาะ แต่มันอยู่ใกล้นะ เขาก็ทำให้ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ ความคิดของผมนะ ผมวิเคราะห์ดูนี่น่าจะฝีมือจะไม่ถึงนะครับ เพราะเห็นผลงานเนาะ เห็นผลงานแล้วก็น่าจะไม่ไว้ใจนะครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ ไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจกับฝีมือนะ พี่น้องเอฟซี ความคิดของผมนะ <laughs> เออ ความคิดของผมเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> โอ้ย ตายนะครับ พี่น้องเอฟซี เออ นะ